สวัสดีเพื่อนๆ นี่รถแมคโครคันใหม่ที่น้องโก๊ะทำสีนะ นี่น้องโก๊ะจะเอามาเล่นบ่อทรายครั้งแรกนะ ไปไปเล่นทรายกัน อย่าตกนะอย่าตกนะ โอเค เอา เอาสกัดเทปปิดไว้ <laughs>
อ้าวน้องโก๊ะพี่หาตั้งนานเล่นทรายอยู่นี่นี่เอง
ใช่แล้วพี่แอมอืมอ๋อพี่แอมน้องโก๊ะใช้หน่อยครับพี่แอมไปเอารถดำให้น้องโก๊ะหน่อย
โอ้โหมาถึงก็ใช้พี่แอมเลยเหรอเนี่ย จ๊ะเอ๋มาแล้วครับ
ไหนล่ะพี่แอม
นี่ไงครับน้องโก๊ะ
ทำไมมันน้อยขนาดนั้นล่ะพี่แอมน้องโก๊ะจะเล่นยังไงอ่ะ เอามาลองดู โอ้โหโอ้โห รถหายไปไหนเนี่ย
อยู่นี่ไง
ใหญ่กว่านี้พี่แอม
เอ้ยก็ได้ครับ
มาแล้วครับน้องโก๊ะไหนล่ะพี่แอม
นี่ไงครับนี่
โอ้โหคันนี้ก็ใหญ่กว่าคันนั้นนิดนึง ลองสิ โอ้โห ไปพี่แอมเอาคันใหญ่กว่านี้อีก
อีกแล้วเหรอครับ
ใช่
โอ้ย
คันน้อยก็จิ๊ดนิดนึง
มาแล้วครับ
ไหนล่ะ
นี่
โอ้โห ลองซิพี่แอม
โอเคโอเค
อือหือ
โอ้ คันนี้ก็น่ารักนะเนี่ย
เต็มคัน พี่แอมเปลี่ยนใหม่ไปเอาใหญ่กว่านี้
อีกแล้วเหรอ
ใช
เมื่อยแล้วนะเนี่ย
่ เย้ ไหนล่ะพี่แอม
นี่
โอ้โห ลองสิ
คันนี้ก็ใหญ่แล้วนะคะน้องโก๊ะ แถมน่ารักด้วย
ไปพี่แอมเอาใหญ่กว่านี้ได้ไหมอ่ะ
อ่ะอ่ะ โอ้ยอีกแล้วเหรอเนี่ย
No, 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 no.
มาแล้วครับนี่
ลองเลยพี่แอม
คันนี้ต้องระวังหักด้วยนะ
ครับ
ตักใส่เลยตักใส่เลย
อือหือ
อืม คันนี้พี่ว่าน่าจะไม่ต้องไปเอาอีกแล้ว ทีนี้แล้วก็
พี่แอม ไปเอาใหญ่กว่านี้อีก
อีกแล้วเหรอคะน้องโก๊ะ
ใช่ไปเลย
พี่เมื่อยแล้วนะเนี่ย
ไปเลย
มาแล้วครับน้องโก๊ะเนี่ยใหญ่พอไหมเนี่ยที่น้องโก๊ะสมใจอยากได้เลย
โอ้น้องโก้จะตักยังไงอ่ะโอ้โหโคตรใหญ่เลย
ก็ตักใส่สิครับน้องโก๊ะตักไปเลย
อืออือ
เนี่ยสมกับที่น้องโก๊ะอยากได้หรือยังเนี่ยพี่อุตส่าห์ไปหามานะเนี่ย นี่อย่างเงี้ยแหละ
พี่แอมน้องโก้เมื่อยแล้วไม่คันเล็กๆกว่านี้
โอ้ยพอพี่เอาคันใหญ่มาให้ก็จะเอาคันเล็ก จะเอาคันเล็กใช่ไหมโอเค อ่ะ
A few moments later.
ใช่พี่แอมไปถึงไหนอ่ะ นานจุง อืม ทักทัก ทัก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 
มาแล้วครับน้องโก๊ะเนี่ย
ว้าว
หมดทุกขนาดแล้วนะขนาดนี้เป็นขนาดสุดท้ายแล้ว
แบบนี้แหละพี่แอมที่น้องโก้ต้องการ
โอเคโอเค
ทำไมพี่แอมไม่เอาคันนี้มาแต่ทีแรก
อ่ะแล้วพี่จะไปรู้ไหมล่ะว่าน้องโก๊ะจะเอาคันไหน พอพี่เอาคันใหญ่คันเล็กมาก็บอกเอาคันใหญ่คันใหญ่พอเอาคันใหญ่มาก็จะเอาคันเล็กๆเนี่ยแหละ
ก็แมคโครมันไม่สมดุลกับคันนั้นไงเลยมันเมื่อย
มันเมื่อย เอ๊ะ มันรั่ว
อัตโนมือล็อกเอา
อัตโนมือ
ไปบิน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  โอ้โหหนักมาก
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หนัก เงี้ยเงี้ยเงี้ย เงี้ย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  เงี้ยเงี้ย
โอ้โหพี่แอมรถสิบล้อหรือมดรถมอไซค์เนี่ย
ฮะมดรถมอเตอร์ไซค์รถสิบล้อครับแต่พี่เอาเป็นเสียงรถมอเตอร์ไซค์
รถมอ
โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมต้องลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องโก๊ะกับพี่แอมด้วยนะแล้วมาเล่นกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
มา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 
เล่นต่อแล้วครับ
ครับ
ระวังหักด้วยนะ
ครับ
ตรงไปไหม